พี่หมีสวัสดีครับ ก่อนรับชมวิดีโอ รบกวนเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe ให้พี่หมีหน่อยนะครับ บริษัทความบันเทิง เฟิงฝาง เฮ้ย ฉันไม่ได้คาดหวังว่าประธานของเราจะเป็นคนที่ประเภทปนคู่มั่นของน้องสาวด้วยซ้ำ โชคดีที่คุณหนูสองทำตัวดี ในที่สุดก็แต่งงานกับผู้นำตระกูลหลิน เสียงเบาน้อย อย่าทำให้ประธานหลินได้ยินคำพูดเหล่านี้ รู้สิ ถึงอย่างไร เขาก็เป็นประธาน ฉันก็ต้องรับงานนี้ <laughs> ยังอยากได้งานนี้เหรอ ฝันไปเถอะ ทุกคนที่นี่ถูกไล่ออกทั้งหมด ครับ ท่านประธาน โกจือทุเรศยิ่งนัก ปู่ของเขาเพิกถอนทุกตำแหน่งของเขา ก็มัวแต่เมาทั้งวัน หากเป็นเช่นนี้อีกต่อไปจะถูกไล่ออกจากตระกูลแน่ เฮ้อ น้องชายของซือเหวยอี้ ซือเฉิน โทรหาฉันทำไมหรอ โอ้ยเสี่ยวฉิน มานั่งตรงนี้สิ เด็กนี้เป็นจุดอ่อนจุดเดียวของซือเหวยอี้ ก่อนหน้านี้ซ่อนตัวเหมือนเมา ในที่สุดก็ยอมปรากฏตัว ตราบใดที่ฉันควบคุมเขาได้ วันหลังก็จะมีโอกาสชนะซือเหวยอี้ เสี่ยวเฉิน ช่วงนี้เธอไปไหนแล้ว แม้แต่งานแต่งของซือเหวยอี้ก็ไม่ได้ไปเข้าร่วม ดื่มกาแฟสักแก้วไหม ฉันมีเมล็ดกาแฟที่ดีที่นี่ คำพูดที่แซงอย่าพูดต่อ พูดตรงไปตรงมาเถอะ อีเด็กบ้านี่ คิดว่าเขาเป็นลูกชายคนเดียวของตระกูล ก็มองข้ามคนอื่น คืออย่างนี้เล่ากันว่าสาวๆหลังแต่งงานวันที่สามต้องกลับบ้าน วันนี้เป็นวันที่สี่แล้วซื่อเหวยอี้ยังไม่ได้กลับ คุณเป็นลูกชายคนเดียวในตระกูลสือ ถ้าสะดวกก็ไปบ้านตระกูลหลิน ไปถามซือเหวยอี้หน่อย ให้เธอพาคุณหลินกลับมาดู เธอปล้นคู่หมั้นของพี่สาวของฉันมาก่อน ตระกูลสือไม่เคยดีกับพี่สาวของฉัน เธอแน่นอนว่าไม่อยากไปเจอใบหน้าที่น่าเกลียดของพวกเธออีก พูดแบบนี้ได้ไง ฉันเป็นพี่สาวคนโตของพวกเธอนะ ฉันมีพี่สาวเพียงคนเดียวและมีสมาชิกในครอบครัวเดียวเท่านั้น นั่นก็คือซือเหวยอี้ ซือเฟิงเจีย ถ้าเธอกล้าที่จะทำร้ายพี่สาวของฉันอีกครั้ง ฉันจะไม่ปล่อยเธอไปอย่างง่ายๆ เจ้าเด็กบ้าตอนนี้แม้แต่เธอก็กล้าที่จะขู่ฉัน แต่ พี่สาวสองคนนี้คนหนึ่งแต่งงานแล้วอีกคนปลอมตัวไม่สนใจเงินทองสมบัติ จากนั้นทรัพย์สินของตระกูลที่เป็นของพวกเธอและมรดกของแม่พวกเธอฉันยอมรับไปด้วย วิลล่าตระกูลหลิน สามีไปทำงานลูกชายไปโรงเรียนฉันทนเหงาที่นี่ ลิลลี่หรือว่าเราทะเลาะกันหากคุณชนะจะมีรางวัล แม่บ้านส่วนตัวของซือเหวยอี้ลิลลี่ลิลลี่ยังไม่เถียงกับคุณนายหญิงคุณพูดถูกเสมอ ฉันรู้สึกเหมือนสุนัขสัตว์เลี้ยงที่ได้รับการอบรมโดยขุนนางรอเจ้าของของฉันกลับมาทุกวันโดยไม่มีอะไรต้องทำถ้าฉันทำตัวแบบนี้ต่อไปพึ่งพาคนอื่นฉันจะกลายเป็นคนที่ไร้ประโยชน์ สัตว์เลี้ยงก็ดีเช่นกันหลายคนต้องการมาตระกูลหลินเพื่อสมัครดูแลสัตว์เลี้ยงและสิงโตหินที่ประตู ในชาติก่อนหน้าฉันแม้ว่าเป็นคุณหนูสองตระกูลสือแต่ฉันตกอยู่ในความยากจนเนื่องจากการปราบปรามจากเฮอร์บีเซอร์และซือเฟิงเจีย ตอนนี้ใช้ชีวิตหรูหราโดยไม่ต้องทำงานทำให้ฉันรู้สึกไม่สบายใจ พี่น้องเรียนจบจากมหาวิทยาลัยเกตมังกรแล้วได้เข้าร่วมสถานีตำรวจและองค์กรระหว่างประเทศลึกลับบางแห่ง แต่ในชาติก่อนของฉัน นอกจากความงามแล้วไม่มีอะไรอีก ใช่แล้ว ทำไมฉันไม่เปิดบริษัทเอเจนซี่โมเดลและบุกเข้าวงการแฟชั่นและความบันเทิง ลิลลี่ รูปร่างของคุณช่างสูญเปล่าถ้าคุณทำงานเป็นแม่บ้านให้ฉันเป็นตัวแทนของคุณแล้วเราเปล่งประกายในวงการแฟชั่นไปด้วยกัน อะไรนะ นายนายนายหญิง ฉันขอโทษฉันไม่สามารถให้บริการดังกล่าวได้ สำหรับทุนเริ่มต้นฉันต้องเอาจากตระกูลสือไปนี่ฉันกลับมาคืนก่อน คุณนายหญิง แขกของคุณมาที่นี่ พี่ เสี่ยวเฉิน ทำไมจู่ๆพี่ถึงแต่งงานล่ะ อืมฉันฉันฉัน ฉันไปงานเลี้ยงแล้วกลับมาก็แวะแต่งงานด้วย ผู้นำตระกูลหลินบังคับคุณหรือเปล่า ผมให้คำอธิบายที่สมบูรณ์แบบ อะไรนะ อะไรนะมีตรงไหนผิดปกติ เธอเป็นคนที่ควรให้คำอธิบายที่สมบูรณ์แบบ โรงเรียนของเธอโทรมา และบอกว่าจู่ๆเธอก็แวะไปเที่ยวรอบโลกโดยไม่พูดอะไรสักคำ ทำไมไม่โทรหาฉัน ฉันกังวลมาก อย่าโกรธนะพี่ ผมก็อยากจะส่งของขวัญแต่งงานที่ดีให้พี่ แต่ไม่อยากใช้เงินของตระกูลสือ ดังนั้นจึงไปยุโรปเพื่อเข้าร่วมเทศกาลดนตรี และรับรางวัลชนะเลิศและซื้อรองเท้าที่คุณอดซื้อมาก่อน ก็แค่เพื่อสิ่งนี้เหรอ เธอเป็นคนโง่หรือเปล่า พี่หาเงินได้ เธอเก็บเงินไว้ใช้เองก็พอ โอ้ยพี่ เรียบร้องก่อนสิ อืม ในขณะที่ฉันออกไปประชุม ผู้หญิงคนนี้ก็ที่จะพาผู้ชายเข้ามาในบ้านของเรา สามนาทีต่อมา ช่วงนี้เธอหล่อขึ้นหรือเปล่า เห็นหน้าพี่ทำให้ผมมีความสุข รักการมีความสุขช่วยเพิ่มลูกรักจริงๆ ซื้อหวยอี้ นี่ใครน่ะ นี่คือผู้นำตระกูลหลิน หลินตู้เหรอ ในโลกนี้ไม่มีใครคู่ควรกับพี่สาวของฉัน พี่ผมไม่เห็นด้วยกับการแต่งงานครั้งนี้ เออ พี่ นี่คือน้องชายของเธอ ซื้อเฉินเหรอ เป็นน้องเขยของฉัน ไม่ว่าคุณจะเห็นด้วยหรือไม่ก็ตาม เราแต่งงานกันอย่างถูกต้องตามกฎหมายแล้ว